สาระน่ารู้การเลือกสวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนที่หนึ่ง หน้าที่และอำนาจของสว สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กกต.มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลือกสวมาเล่าสู่พูดคุยให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ซึ่งสวที่ได้รับการแต่งตั้งชุดปัจจุบันกำลังจะครบวาระในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวชุดใหม่ที่จะได้รับเลือกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสวนั้น จะมีจำนวนทั้งหมด สองร้อย คน ทำหน้าที่ในการพิจารณาและการกลั่นกรองกฎหมาย พิจารณาการกลั่นกรองพระราชบัญญัติ อนุมัติพระราชกำหนด แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ควบคุม ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งกระทู้ถาม เปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภา หรือที่ประชุมรัฐสภา การตั้งกรรมาธิการ ให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบ ให้บุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญ เช่น ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญ กกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นต้น โดยเป็นบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญตามกลุ่มอาชีพ หรือบุคคลที่มีลักษณะเฉพาะ และมีความหลากหลายทางสังคม ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ โดยเป็นการเลือกกันเอง สาม ระดับ คือระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ โดยจะมีการแบ่งกลุ่ม จำนวนกลุ่ม และคุณสมบัติของบุคคลในแต่ละกลุ่ม จะใช้หลักเกณฑ์และวิธีการเลือกกันเองของจำนวนสวที่พึงมีจากแต่ละกลุ่ม และจะมีขึ้นบัญชีสำรองไว้ โดยบัญชีสำรองสามารถเลื่อนขึ้นเพื่อดำรงตำแหน่งแทนได้ และเพื่อให้การเลือกสวเป็นไปโดยสุจริต จึงได้กำหนดไม่ให้ผู้สมัครในแต่ละกลุ่มเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกัน และกำหนดให้มีการคัดกรองผู้สมัครรับเลือก ด้วยวิธีการอื่นใดที่ผู้สมัครรับเลือก จะมีส่วนร่วมในการคัดกรองก็ได้ ทั้งนี้เพื่อให้สวที่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้ว ท่านผู้ฟังคงจะเห็นได้ว่าบทบาทของสวนั้นสำคัญจริงๆ เพราะในบทบาทคนที่สวเห็นชอบให้แต่งตั้งนั้น ล้วนแต่บุคคลในองค์กรสำคัญที่จะดูแลบริหารราชการแผ่นดิน และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนชาวไทย เห็นไหมคะว่าการสมัครรับเลือกให้เป็นสวนั้นมีความเปิดกว้างให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมสมัคร แต่ในขณะเดียวกันก็มีการป้องกันไม่ให้มีการทุจริตในการโหวต และป้องกันไม่ให้คนที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามามีโอกาสทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ ตอนที่สอง ยี่สิบ กลุ่มอาชีพที่สามารถสมัครรับเลือกเป็นสวได้ สวัสดีค่ะ จากตอนที่แล้วเราได้พูดคุยถึงหน้าที่ของสวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เรามาทำความรู้จัก ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ ว่าจะมีกลุ่มอะไรบ้าง สวนั้นเป็นเรื่องของประชาชนอย่างแท้จริง เพราะสมาชิก สองร้อย คนมาจากการสมัครของประชาชนเองและมาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ และมีความหลากหลายทางสังคมในจำนวนกลุ่ม ยี่สิบ อาชีพดังต่อไปนี้ หนึ่ง กลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง สอง กลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม สาม กลุ่มการศึกษา สี่ กลุ่มการสาธารณสุข ห้า กลุ่มอาชีพทำนา ปลูกพืชล้มลุก หก อาชีพทำสวน ป่าไม้ ปศุสัตว์ ประมง เจ็ด กลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลที่ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ผู้ใช้แรงงาน แปด กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อม ผังเมือง อสังหาริมทรัพย์ และสาธารณูปโภค ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน เก้า กลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อม สิบ กลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่น สิบเอ็ด กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยว สิบสอง กลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรม สิบสาม กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การสื่อสาร การพัฒนานวัตกรรม สิบสี่ กลุ่มสตรี สิบห้า กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่น สิบหก กลุ่มศิลปะวัฒนธรรม ดนตรี การแสดงและบันเทิง นักกีฬา สิบเจ็ด กลุ่มประชาสังคม กลุ่มองค์กรสาธารณประโยชน์ สิบแปด กลุ่มสื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรม สิบเก้า กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ยี่สิบ กลุ่มอื่นๆ และสำหรับการสรุปจำนวนผู้สมัครสวของจังหวัดอ่างทอง กลุ่มที่หนึ่งมี สามสิบห้า ราย กลุ่มที่สอง ยี่สิบแปด ราย กลุ่มที่สาม สี่สิบเก้า ราย กลุ่มที่สี่ ห้าสิบสอง ราย กลุ่มที่ห้า สี่สิบ ราย กลุ่มที่หก สามสิบสอง ราย กลุ่มที่เจ็ด สามสิบห้า ราย กลุ่มที่แปด ยี่สิบแปด ราย กลุ่มที่เก้า สามสิบเก้า ราย กลุ่มที่สิบ ยี่สิบแปด ราย กลุ่มที่สิบเอ็ด สิบสี่ ราย กลุ่มที่สิบสอง สิบเอ็ด ราย กลุ่มที่สิบสาม สาม ราย กลุ่มที่สิบสี่ สี่สิบสี่ ราย กลุ่มที่สิบห้า สี่สิบแปด ราย กลุ่มที่ สิบหก สี่สิบเอ็ด ราย กลุ่มที่ สิบเจ็ด สามสิบหก ราย กลุ่มที่ สิบแปด สิบห้า ราย กลุ่มที่ สิบเก้า สี่สิบเอ็ด ราย และกลุ่มที่ ยี่สิบ สามสิบเก้า ราย รวมกันทั้งสิ้น หกร้อยหกสิบเอ็ด รายนะคะ ในส่วนของจังหวัดอ่างทองค่ะ